แหง
เหรอ ไม่ใช่ลูกพ่อสกลเหรอ
พ่อสกลเป็นพ่อขุนรามกับชาติมาเกิด
<laughs> อืม
ขอเจ็ดสิบสองบาทได้ไหม
จะสั่งอะไร
เก็บเงินเนี่ย
ครูครูครู
อันเดียวกันเนี่ยแหละ
ครูเปาว่าเมื่อไหร่
ว่าว่า
ก็ว่ามาเถอะ
ก็เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าเล่านึกว่ายังไม่เล่า
จะเอาเป็นเงินสดเหรอ
รับเป็นเงินสดค่ะ เจ็ดสิบสองบาท ให้เกินก็ได้ไม่ติด
ขอให้ได้แบบนี้ตลอดไปนะคะ นี่แหละลูกพ่อลูกแม่จริงๆเลย
เมื่อคืนตอนแรกมันก็จะง่วงแล้วแหละ
อืม
แต่พอครูปามทักมาปุ๊บตื่นเลย แล้วแบตมันก็จะหมด
<laughs> ตื่นว่าอะไร <laughs>
ตื่นว่าอะไรคืออะไร
ตื่นเพราะว่าเขาบอกว่ามันท็อปวิทย์ไง
อ้าวเหรอเขา
ประวัติ
เออเพราะว่า
เขาทักมาตอนดึกเหรอ
เจ๊บ๊อบยังไม่ได้ทักอะไรมาเลยเนี่ย
อ๋อเจ๊บ๊อบ จะรอฟังสิจะท็อปกี่วิชา
เฮ้ยครูเขาตรวจผิดนะมั้ง
<laughs>
เมื่อวานครูปาวบอกว่าคณิตเพิ่มไม่มีใครได้เต็มแต่ยังมีคนได้ข้อเขียนเต็มคือปพิชยาพิชามนวรรณกรและสกลการหนึ่งในสี่คนนี้มีคะแนนสูงสุดของห้องคิดว่าจะเป็นวรรณกรไหม
อ่า
ไม่
<laughs>
ทำไมไม่ใช่วรรณกรอ่ะ
อภิชยาคือใคร
ทีม
อันนี้วิชาอะไร
คณิตเพิ่ม
มีครีมมีเราแล้วมีใครอีกครีมเล็กครีมใหญ่ครีมเล็ก
ทีมเล็ก
อ่ามีใครอีก
อืม
มีโพสมีหนูแล้วก็มีเนม
อืม
โอ้ต้องเป็นครีมเล็กอยู่แล้ว
โอ้ยระดับนี้ต้องวรรณกรสิ
อ่าโอเคโอเคลุ้นลุ้นรอฟัง
ถ้าเป็นวรรณกรนะเดี๋ยวเพื่อนเขาจะตาเป็นไฟ
ก็ช่างเพื่อนสิเขาไม่มีใครตามเป็นไฟหรอก
อืม ปุ๊บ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 อืม ก็เอาขยับมานี่นะดิจะได้เข้ากล้องไปนู่นก็ยื่นลำบาก อืม ใส่กรอกใส่กรอก อ่าจามจู้ได้แล้วได้แล้ว อาร้านดวงใจขอบคุณนะคะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
ฉีกให้เถอะ
เสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟนะคะอ้าวเดี๋ยวนั่นก่อน
ไม่
ไม่ก็ดูหน่อยสิคะ อืม เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะคะ ยังไม่ได้จัดการห้าล้านดวงใจขอบคุณนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ปึ๊บอืม ทานคู่กับโอวัลตินนะคะ ฝากรีดฝากรีด แป๊บนึงนะคะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรป้าป้ามาแล้ว
ทำอะไรครับ
ดีน้องส่งภาพพอดีนะคะ ไม่รู้ใครจะไป อืม เมนูสำหรับเด็กเช้านี้นะคะสี่ล้านดวงใจขอบคุณนะคะ โอ้ยไก่แดดเดียววะสัน อืม ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่แวะมาเนาะทักทายสักเล็กน้อยนะคะ มื้อเช้ามื้อเช้า เช้าเช้าก็จะมีสารพัดเสียงนะคะ เสียงเครื่องซักผ้า กระหึ่มกระหึ่ม กำลัง กำลังร้อนๆเลย อันนี้ของผู้ใหญ่คนละชุด คนละชุดนะคะ คนละชุด <laughs> หาที่ของเรา หาที่เหมาะเหมาะ <laughs> ไปยืนบังลมเขา หาที่วางก่อนนะคะ นี่ก็กินกับ อ่าโอวัลตินเหมือนกันนะคะ โอวัลตินเหมือนกัน ขอบคุณนะคะห้าล้านดวงใจ ห้าล้านดวงใจที่แวะเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพยามเช้าๆนะคะ หกล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ทักทายยามเช้านะคะ กิน นี่ ร้อนเลยนะคะ อร่อยอร่อย เก้าล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ มีน้ำจิ้มให้ด้วย <laughs> น้ำจิ้ม อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สูตรน้องลิซ่านะคะ <laughs> น้ำจิ้มยืนกิน อร่อยอร่อยนะคะ <coughs> ขออภัยด้วยเนาะ อืม อร่อยเลยนะคะ จะจิ้มก็ได้ ไม่จิ้มก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ อืม อืม อร่อย หอม ข้าวต้มมัดก็มี ข้าวต้มผัด อืม สวยร้อน ห่อแบบธรรมชาติ อ่า สูตรโบราณเนาะค่ะ สูตรโบราณ ทำเองกับมือนะคะ อร่อย จิ้มก็ได้ ไม่จิ้มก็ได้นะคะ จิ้มก็ได้รสชาติ ไม่จิ้มก็อร่อยเหมือนกัน อืม อืม ร้อน อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์เรานะคะ ทำตัวให้ง่ายเข้าไว้ อะไรก็ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเนาะค่ะ คำว่าง่ายของเราก็คือ มีอะไรก็กิน ไม่ต้องเรื่องเยอะเนาะ อยู่แบบง่าย ๆ พอเพียง ไม่ต้องไปวิ่งแข่งกับใคร อยู่กับตัวเราเองเนาะค่ะ สองล้านดวงใจขอบคุณนะคะ เออ วัยเรียนเขาก็จะบอกว่าชีวิตไม่ยุ่ง <chuckles> มุ่งแต่เรียน อืม รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนไหม ภาษาวัยรุ่น วัยรุ่นเนาะเขาจะพูดกัน วัยทำงานก็จะบอก อื้อฮือ ชีวิตเจ มีแต่งานน่ะค่ะ อย่ามายุ่งกับใคร มัวยุ่งเรื่องของคนอื่นก็เป็นทุกข์กันพอดีเนาะ เอาตัวเองให้รอดก่อน ก่อนที่จะมาใส่ใจคนอื่น ขอบคุณสามล้านดวงใจนะคะ มันจะกินให้เห็นเด้อ สั่งข่าวไว้ด้วย ขนมนั่นก็กินดีนะคะ ห่อแบบโบราณ แกะง่ายกว่าใบตองกล้วยด้วย เขาเรียกใบตองจานเนาะค่ะ ใครไม่เคยเห็นก็มาดูเนาะ สมัยก่อนที่เวลาเราหาใบตองกล้วยไม่ได้เราก็ใช้ไปอ่านเจอในหนังสือธรรมะเนาะค่ะ ก่อนจะดูแคลนเขาให้ดูตัวเราก่อน แล้วก็เป็นคำข่มหรืออะไรนี่แหละ อย่ามัวใส่ใจแต่คนอื่น จนลืมใส่ใจเรื่องของตัวเองนะคะ เป็นตัวของเราเองดีที่สุด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันครั้งใหม่เนาะค่ะ ครั้งหน้า ขอให้ดีมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย